เปิดไพ่เปิดแรงสั่นสะเทือนสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์รายสัปดาห์นี้นะ pamela ขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคุณสั่นสะเทือนแรงความคิด แก้ปัญหาชีวิตด้วยการกดติดตาม กดหัวใจ กดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ หมุนคลื่นความถี่ให้ตรงกัน แล้วมาแก้กรรมตามสมองไปกับไพ่pamela ค่ะ มาแล้วแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ โปรดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้น ปัญหาเหล่านั้นเกิดจากอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินและความรักทุกอย่างอยู่รวบคู่กันนะคะสำหรับคุณที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ การตัดสินใจที่ขาดการใช้สติ ใช้แต่อารมณ์ การพิมพ์ตอบโต้ การบันดาลโทสะ การคอมเมนต์ การให้คำปรึกษา และการโพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีลูกหลานลูกน้องและบุตรบริวารนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะหงุดหงิดรำคาญหัวจิตหัวใจ ต้องระงับดับอารมณ์นะคะ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สักสามทีอย่างนี้ชีวิตก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นความรักก็เริ่มส่อแววมีปัญหานะคะ ปัญหานี้จะมาจากตัวคุณเองเลยนะคะ บอกให้ไม่ได้มาจากคนรักค่ะ คนรักของคุณนั้นแค่ทำงานเยอะนะคะ อย่านะคะ ระวังนะคะ ขอเตือนเลยนะคะ อย่าไปจับผิดแอบส่องแอบแบงแอบเสือกนะคะ ควรให้พื้นที่ส่วนตัวกันหน่อยนะคะ รักกันต้องหัดไว้วางใจและเข้าใจกันนะคะ ชาววันจันทร์ มาแล้วปรบมือรัวๆรีดพร้อมขึ้นมือพร้อมให้กับการงานของชาววันจันทร์กันหน่อยจ้า เริ่มมีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ว่าสายงานนี้ว่าอาชีพนี้เหมาะกับคุณแล้วนะคะ จงเชื่อมั่นในเซนส์และลางสังหรณ์ของตัวเองค่ะ โปรดจงรับรู้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสายงานไหนอาชีพไหนก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีจิตวิญญาณแห่งการหยั่งรู้อาการปิ๊งแวบไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดอาการปิ๊งแวบนะคะ ให้จดจำไอเดียและความคิด creator ที่เกิดมาตอนนี้นะคะ จดจำไว้ให้ดีๆค่ะ เพราะนี่คือแหล่งขุมทรัพย์นะคะ และแหล่งเงินแหล่งงานของคุณในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ สุขภาพโปรดระวังนะคะ อย่าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ระวังของมีคมนะคะ อันตรายมากๆค่ะ ไพ่ Angel นะคะ อยากจะบอกกับเราว่า peaceful relation จงทำความเข้าใจกับปัญหาที่คุณพบเจอและวิเคราะห์หาหนทางแก้ไขให้ได้และจงปล่อยวางนะคะ ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกเพราะคุณเท่านั้นที่ทำได้ เมื่ออารมณ์ดี ทุกอย่างดี ความรักดี การเงินดี การงานดี สุขภาพดีจำเอาไว้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดการแจ้งเตือนไว้ด้วย สวัสดีค่ะ